ยังไงน้องโมจิน้องโมจิที่หลายทีแล้วนะสะกิดพี่นี่นะ
โอ้ยสองหัวติด
โกดังไหนวะเด็ดหมายถึงโกดังไหนวะนั่นน่ะ แล้วมันก็จะเสียงมาทั้งหมดว่าเราจะไปแล้ว แล้วมันจะเพิ่งเห็นจุดเรา ขยับก็ตอนเมื่อ
น็อกสาม
ไม่เหรอวะ
ชิบหายแล้วยิงใครก็ไม่ตาย
เหี้ยชิบหายกว่าพี่ไม่มีของเลย
เฮ้ยแต่ไม่เป็นไรขยี้ใบน่าจะแบกเรา
ลง
โอ้โหขยี้ใบกูไปก่อนพวกเลย แม่งเบรกทันด้วย มันไม่มีใครเห็นผมหรอวะทุกคน
โอ้ยโอ้ยเยอะจังวะ
โอ้อยู่ทุกคู่ทุกที่ทุกทางเลยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เยอะจัดเลย ก็มาหลังก็มี
น็อกหนึ่งว่ะ
ดังเหรอ
อุ้ยโกดังอะพี่ โกดังสองตัวนะพี่
เห็นละ ยังไงน้องโมจิน้องโมจิที่หลายทีแล้วนะสะกิดพี่นี่นะ
โอ้ยสองหัวติด
โกดังไหนวะเด็ดหมายถึงโกดังไหนวะเนี่ย
นั่นแหละโกดังหน้าพี่เลยอุ้ยไอ้เหี้ยผมโดน
ได้ละได้ละ
ไม่ ช่วยด้วยพี่ช่วยด้วย
มัน มีที่ข้างนอกอีก
โอ้โห ไอพี่เนี่ยไอตัวนี้มันแอคใส่ผมพี่
ใช่เหรอ
ใช่เนี่ยมันจะชุบเพื่อนมันมันจะชุบเพื่อนมันตรงบ้านเนี้ย
พบศัตรูแล้ว
ผมยิงดาวไว้สองตัว
โอเคเดี๋ยวพี่วิ่งไปชุบเลยเดี๋ยวพี่เนียนไปชุบเลยแล้วกัน
ไม่ทันโอเคพี่ มันสามตัวเฮี้ยนี่แหละพี่ไอ้เฮี้ยนี่แหละไอ้เฮี้ยนี่แหละเออสวยพี่
เชิงเยอะเหรอมึงเชิงเยอะเหรอฮะเชิงเยอะเหรอเชิงเยอะเชิงเยอะเอ้ย เฮ้ยเพื่อนมันมาเพื่อนมันอยู่ไกล
ดาวพี่
ๆยังไง
Double kill.
มีตะการแล้วทำห้าแล้วมึง จะตายมันจะตาย M14 จะตาย อ้าวเข้า หาดาวเลยนะไอ้สัตว์
หมดไหมพี่
ยัง ดาวอยู่ ทำไมมันยังดาวอยู่วะแล้วมันวิ่งมาหาใครวะเนี่ย
สวย คือมันอยากจะฆ่าเราไงพี่ไอ้พวกเนี้ย
อ๋อมันเซียนมันเซียน
มันวัยรุ่นตาไฟ
เซียนหรอเซียนหรอ
เฮ้ยนี่ไงมันมาฝั่งนี้แล้วป่ะพี่โกดัง เนี้ย
พบศัตรูแล้ว
มันออกนอกกำแพงไปละอุ้ย2-3ตัวเลย น็อกหนึ่งพี่น็อกหนึ่ง น่าอยู่นอกกำแพงเพื่อนมันอะ
ไม่ไปเปิดตู้อ่ะ
ใช่ น่าจะไปเก็บของแถวตู้กัน
Triple kill.
พี่มาละเมื่อกี้พี่เมาส์หลอนแม่งรีเมาส์
น็อกสองว่ะโคตรติ่มอะโดนผม
เฮ้ย
มีตัวหนึ่งแถวๆนี้แหละ
เฮ้ยเอามีเพื่อน
Quadra kill.
ฮันเน่จะชุบกันนะดิ
โดนยิงฟรีนะ
เอามันพี่เอามัน สวย
โดนกดดันโดนกดดัน
<laughs>
ถ้าเข้าไปกูก็ตายกูไม่เข้าไปหรอก
Head there.
ถือลูกซองรออยู่ครับใครจะบ้าวิ่งไปรับลูกซอง
ตามมา
ตอนจนมุมพรุ่งนี้ตึงเปล่าแน่นอนอยู่แล้วโมโม่
ช่วยด้วย
อันนี้แบบวอร์มเผื่อพรุ่งนี้เลยไง
เดทตึงไม่สู้โม่หรอก
เฮ้ย
โม่กำลังใจมันเยอะไง
นี
ลงไปนี่ก็คาตรงคาสายไม่รู้กี่คนประจบสายเลยมั้งน่ะ
่ โอ้โหพี่เอาความจริงมาพูดอีกแล้ว
เห็นเรียกใครเรียกที่รักหมดเลยไงเดี๋ยวแบบเรียกชื่อผิด
เฮ้ย
ตัวตึงตัวตึงโมโม่เนี่ย
บ้านแตกสวัสดีครับ
ได้ยินชื่อเสียงในวงการมานานแล้ว อยู่ไหนหนุ่ม อยู่ไหนหนุ่มมาดิหนุ่มโผล่มาดิหนุ่มไอตีที่กลัวไม่กล้าชาร์จผมคนเดียวคิดว่าไงคนดู โอ้แล้วเกียวงแรง
เหมือนมีรอยเลือดปนพันยาอยู่นอกวง
มันแรง
น็อก น็อกดาวน็อกดาว เฮ้ยมันไปชุบกันว่ะทุกคนรักเพื่อนเหรอได้ดิจัดให้ด้านนอกวงอ่ะ
สะกิดไปก่อนสะกิดไปก่อนเดี๋ยวจะก็วิ่งครับผมวงแรงแล้วครับกูไม่อยู่กับมึงแล้ว ไอ้ที่มันระแวงนะมันจะระแวงเราประมาณสักประมาณ10 วิ15 วิตัวนั้นน่ะ แล้วมันก็จะเสียใจว่าเราจะไปแล้ว แล้วมันก็เพิ่งเห็นจุดเรา ขยับก็ตอนเมื่อประมาณ
น็อกสาม มันชิวจังวะ ไอ้พวกนี้มันเล่นไหวเปล่าวะทุกคน
โอ้สี่ ซื้อมานะเราไม่ได้ซื้อเหรอวะ
มันกลัววงเหรอมันเนี่ย
แทงยูไทยแลนด์
Dominating.
กระสุนมันแรงกว่าวงนะครับน้อง
เอาสโคปสี่ไม่มีคนลงล้มใหม่
น็อก
ไอ้เหี้ย
น็อก
Spree.
มันยิงข้างหน้าแต่มันโดนข้างหลังว่ะ
น็อก
อ้าว
น็อก อ้าวพี่เป็นไรพี่ ชุบพี่ซียูก่อน
พี่ยิงแล้วมันไปกดโดนตั้งค่าเฉยเลยน้องเมาส์ไม่ปรับสกิปยิงเฉยเลย
ฆ่าตัวตายเร็วพี่ฆ่าตัวตายเร็ว
อ๋อลืมไป น้องก็บอกว่าพี่ขึ้นไปพอย
Spree.
พบศัตรูแล้ว
โอ้ยอยู่หน้าผมเลยนี่ว่า
เอ้ยมียาไหมเด็ด
มีพี่แป๊บนึงนะ
ผมตั้งให้ว่ากำหลังหน่อย
นี่เอายาไปพี่ผมทิ้งละอยู่ในไอวอล
อ้ายวิ่งผิดรูจะได้กินมา
อุ้ย
เฮ้ยเด็ดโอ้ย
ไหวชิวพี่ไหวชิวผมมีเครื่องดีดนะดีดไปเอามาเลยปะ
ดีเลยดีเลยดีเลย ไปก่อนเลยตามไป
Spree.
แถวนี้ผมเซียน อยู่ในบ้านว่ะ
มีตัววิ่งมาใต้บ้านใหม่ตัวเนี้ย
พี่มีไอ้บอลเปล่าเอาไอ้บอลไหม
ไม่มี
นี่เอาเปล่า
เล่นเหลี่ยมบ้านเอา
เอาพี่อยู่ข้างล่างแล้วนี่หว่า
เออ เฮ้ยมีตัวหน้าพี่บ้านไม่โอ๊ตตัวเนี้ย
Head there.
ไอ้ใต้หลังกลางอะพี่ ดาว พี่เก็บของได้นะนี่ศพอยู่ตรงนี้
พบศัตรูแล้ว
ทำไมมันได้ยินเสียงเดินตัวนี้วะ
Spree.
อยู่บนหัวเปล่าดาว
เสื้อเหลืองดาวปะบนบ้านไม่มีเด็ดบนบ้านไม่มี
พบศัตรูแล้ว
เรียบร้อย เอ้ยมีคนเดินใกล้ๆพี่นะ
เก็บละ
อุ้ย น็อก เฮ้ย บ้านแม่มดพี่ หลังผมหลังผม
Killing spree.
น็อก
Spree.
อาจจะหมดแล้วจังหวะเหลือตัวเดียว
หมด
Killing spree.
เรียบร้อย
คิวเดส10 กว่าผมบอกแล้วมันไม่ได้มาแบบเวอร์นิ่มๆนะครับ
สายพี่จะเอาปืนพกรองัดหัวไม่มีใครวิ่งมาให้ยิงเลย
<laughs>